องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ National Rescue Organization เรียกย่อองค์กร NRO เป็นการร่วมมือของ NCO 4เหล่าทัพร่วมกับภาคประชาชนข้าราชการพลเรือนทุกหมู่เหล่า มีการประชุมก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 โดยมีพันโทไกรลาศยวงใหญ่เป็นประธานองค์กร NRO เป็นองค์กรยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วัตถุประสงค์หลัก ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทยด้วยกัน ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกข่มเหง ถูกรังแก ถูกเอารัดเอาเปรียบ จนกลายเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคม ภารกิจหลักคือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เมื่อได้รับเรื่องร้องทุกข์เข้ามายังองค์กร จะมีคำสั่งให้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ร้องทุกข์ให้ได้รับความเป็นธรรมกลับคืน เป็นคนไทยทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน ผลงานที่ผ่านมาองค์กร NRO ได้ดำเนินการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ร้องทุกข์ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การทำงานช่วยเหลือผู้ร้องทุกข์ องค์กร NRO ได้ดำเนินการภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญทุกประการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม 2566 องค์กร NRO ได้ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มาตรวจสอบผลงานที่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทยที่ได้รับความเดือดร้อน เป็นที่ประจักษ์ต่อเจ้าหน้าที่พม.และจะมีการรับรองให้องค์กร NRO เป็นองค์กรกลางองค์กรอิสระเพื่อสาธารณประโยชน์ ดังนั้นจึงแจ้งมาให้เจ้าหน้าที่ NRO สมาชิก NRO และแฟนคลับ NRO ทุกท่านได้รับทราบกันทั่วหน้า ประธานองค์กร NRO ฝากบอกกับพี่น้องร่วมชาติไทยทุกๆท่าน ได้ทราบว่าทำดีกันแล้วก็ขอให้ทำการต่อไปจากพันโทไกรลาศยวงใหญ่ ประธานองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ NRO
ช่วยเหลือในทันทีคือหน้าที่องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทยเราช่วยเหลือในทันทีคือหน้าที่องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทย